ชื่อเล่นเปานะครับ อายุ 24 ปีครับ ตั้งแต่เด็กเลยเป็นคนที่หน้าผากกว้างครับ ประมาณสักม.ปลายครับ เหมือนหน้าผากมันเริ่มร่นขึ้นร่นขึ้นครับ
คือเคสเนี้ยค่ะมีปัญหาหน้าผากกว้างมาก คือคนไข้เนี่ยอยากได้แนวลายผมที่ลงมาอีกนะคะ แต่ว่าจริงๆการที่เราวัดแนว hairline อะค่ะ เราจะวัดจากหน้าผากที่ได้สัดส่วนเท่ากันทั้ง 3 ส่วน แล้วก็แนวลายผมที่อยู่ต่ำสุดจะไม่สามารถขยับตามสีหน้าได้นะคะ ก็คือเราต้องดูตรงนี้ให้เหมาะสมมากที่สุด แล้วก็เป็นธรรมชาติกับใบหน้ามากที่สุดค่ะ
หลังจากผ่านไป3อาทิตย์นะครับ พอใจไหมครับ
พอใจนะครับ เพราะว่าที่นี่กราฟสวยครับ แล้วก็คุณหมอเป็นกันเองครับ แนะนำดีครับ
ก็คือหลังจากที่ปลูกผมไปเนาะที่เราดูแลต่อเนื่องให้ก็จะเป็นโปรแกรม Super Hair นะคะ ประกอบไปด้วยการฝังเข็มนะคะ การฉายแสงแล้วก็การทำ PRP ให้คนไข้ด้วยค่ะ
ใครที่อยากจะมาปลูกผมนะครับ ก็รวบรวมความกล้านะครับ ก็คือไม่เจ็บเลยครับ คุณหมอบริการดีนะครับ